สวัสดีครับผม เคบางจากวันนี้จะมาอธิบายเรื่องความหนืดของน้ำมันเครื่องนะครับโอเคเรามาดูกันที่กราฟนี้นะครับกราฟนี้ด้านบนเนี่ยจะเป็นค่าของความหนืดของน้ำมันเครื่องนะแล้วอันนี้จะเป็นเรื่องของอุณหภูมิของน้ำมันเครื่องนะครับมันจะเป็นเกรดน้ำมันที่ผมเขียนไว้นะสีแดงนี่จะเป็น 15W40 ส่วนสีน้ำเงินเข้มจะเป็น 10W30 5เนี่ยจะเป็น 5W30 ตัวหลังเท่ากันเนี่ยสุดท้ายจุดจบเนี่ยความหนืดมันมาจุ่มปุกกันที่เดียวกันนะเวลาอุณหภูมิสูงแต่พอน้ำมันที่มันเป็น 10W เนี่ยกับ 5W เนี่ยความต่างมันจะคือช่วงที่มันเป็นช่วงที่อุณหภูมิมันต่ำเนาะนี่คือ 5 ความหนืดมันจะน้อย 10 เนี่ยความหนืดมันจะมากตามอุณหภูมิเนี่ยถ้าสมมุตินะครับว่าอุณหภูมิที่เราใช้เนี่ยถ้ามันต่ำมากๆเนี่ย 5W เนี่ยมันจะเหลวกว่าถ้าสมมุติว่าคุณสตาร์ทเครื่องเนี่ยน้ำมันมันจะถูกขึ้นไป lubricant บนเครื่องยนต์ของคุณได้ไวกว่าแบบ 10W30 ส่วน 15W40 เนี่ยมันก็จะหนืดขึ้นไปอีกใช่ไหมครับเวลาอุณหภูมิที่มันสูงขึ้นเนี่ยมันจะยังคงมีความหนืดมากกว่าน้ำมันชนิดที่มีขีด 30 30 เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวหน้าเนี่ยคือความหนืดตอนอุณหภูมิมันยังต่ำส่วนตัวหลังเนี่ยคือความหนืดของมันเมื่ออุณหภูมิสูงนะครับเข้าใจกันไหมครับ